ครับผมสวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาดูในรูปของอำนาจหน้าที่ของรัฐสภาครับผมเนาะประกอบด้วยอะไรและก็รูปแบบของมีอะไรบ้างในรูปแบบนั้นรูปแบบนี้ครับผมเนาะอ่าอำนาจหน้าที่ของรัฐสภาครับเนาะ มีไว้ว่ารัฐสภาเป็นองค์กรที่ใช้อำนาจนิติบัญญัติครับผมเนาะมีหน้าที่ในการบัญญัติกฎหมายควบคุมรัฐบาลและให้ความเห็นชอบเรื่องต่างๆตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติครับผมเนาะ หมายความว่ายังไง หมายความว่า รัฐสภานี้เป็นองค์กร อำนาจมีอำนาจนิติบัญญัติครับผมเนาะและก็มีกฎหมายบัญญัติด้วยกฎหมายครับผมเนาะควบคุมด้วยรัฐบาลครับผมเนาะ และให้ความเห็นชอบเรื่องต่างๆตามที่รัฐธรรมนูญ บัญญัติไว้ครับผมเนาะ ก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่มีหัวข้อแตกย่อยมาครับเนาะอำนาจแห่งรัฐก็มีประกอบด้วยครับผมเนาะการบัญญัติ กฎหมายการบัญญัติกฎหมายคืออะไรการบัญญัติกฎหมายร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติจะตราขึ้นเป็นกฎหมายได้ก็แต่โดยคำแนะนำและความยินยอมของรัฐสภาครับผมเนาะ การเสนอกฎหมายทุกเรื่องให้กับรัฐสภาครับผมเนาะที่จะพิจารณาต้องจะเสนอในชื่อพระราชบัญญัติซึ่งได้แก่ ให้มีพระราชบัญญัติประกอบด้วยรัฐธรรมนูญดังต่อไปนี้ครับผมเนาะสิบอย่างครับผมเนาะ สิบย้ำนะครับผมสิบอย่างครับผมสิบครับผมเนาะหนึ่งพระราชบัญญัติประกอบด้วยรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับผมสองพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาครับผมเนาะสามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งครับผมเนาะสี่พระราชบัญญัติประกอบด้วยรัฐธรรมนูญว่าด้วยการพรรคการเมืองครับผมเนาะห้าพระราชบัญญัติประกอบด้วยรัฐธรรมนูญว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินครับผมเนาะหก พระราชบัญญัติประกอบด้วยรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามทุจริต ครับผมเนาะเจ็ดพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินครับผมเนาะแปดพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับผมเนาะคลิปนี้เราอ่านเอาครับผมเนาะเดี๋ยวเราก็จะพิจารณาว่าสรุปว่าเป็นอะไรยังไงครับผมเนาะเก้าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งครับผมทางการเมืองครับผมเนาะสิบ สิบครับผมเนาะพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติครับผมเนาะร่างพระราชบัญญัติประกอบด้วยรัฐธรรมนูญจะเสนอได้ก็แต่โดยครับผมเนาะหนึ่งครับผมเนาะจะเสนอได้ก็ต่อเมื่อมีองค์ประกอบดังนี้ครับเนาะหนึ่ง คณะรัฐมนตรี โดยข้อเสนอนะโดยข้อเสนอแนะของศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญหรือองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องครับผมเนาะสองสมาชิกผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรครับผมเนาะ ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนอกที่ บัญญัติไว้ดังต่อไปนี้ให้กระทำเช่นเดียวกับพระราชบัญญัติครับผมเนาะหนึ่งการเสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญให้เสนอต่อรัฐสภาและให้รัฐสภาประชุมร่วมกันเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จภายในเวลา หนึ่งร้อยวันครับผมเนาะ หนึ่งร้อยแปดสิบวันครับผมเนาะ โดยการออกเสียงลงคะแนนในวาระที่สามครับผมเนาะต้องมีคะแนนเสียง เห็นชอบด้วยมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ใน สภาครับผมเนาะถ้าที่ประชุมร่วมกันของสมาสภาพิจารณาไม่แล้วเสร็จภายในกำหนดเวลาดังกล่าวให้ถือว่าเป็นรัฐสภาให้ความเห็นชอบตามร่างที่เสนอมามาตราหนึ่งสามหนึ่งครับผมเนาะสองภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่วันที่รัฐสภาให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญให้รัฐสภาส่งร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนั้นไปยังศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญหรือองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความเห็นในกรณีที่ศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลท้องอิสระที่เกี่ยวข้องในไม่มีข้อทักท้วงภายในสิบวันนับตั้งแต่วันที่ได้รับร่างดังกล่าวให้กับรัฐสภาดำเนินการต่อไปครับผมเนาะ สามในกรณีที่ศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญหรือองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องหรือเห็นว่าร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่รัฐสภาให้ความเห็นชอบมีข้อความใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือทำให้ไปสามารถไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญได้ให้เสนอความเห็นไปยังรัฐสภาและให้รัฐสภาประกอบประชุมร่วมกันเพื่อพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันนับตั้งแต่วันที่ได้รับความเห็นดังกล่าวในกรณีการนี้ ให้รัฐสภามีอำนาจแก้ไขเพิ่มเติมตามข้อเสนอของศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญหรือองค์กรอิสระตามที่เห็นสมควรได้และเมื่อดำเนินการเสร็จแล้วให้รัฐสภาดำเนินการต่อไปครับน้อง การร่างพระราชบัญญัติให้เป็นไปตามบทบัญญัติหรือของรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสามสามถึงหนึ่งสี่แปดซึ่งสรุปออกมาเป็นแผนภูมิการปฏิบัติได้ดังต่อไปนี้ครับผมเนาะ สองจุดสอง ครับเนาะก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่เขาเรียกว่าการ ขั้นตอนที่มีในรูปแบบของ การบัญญัติกฎหมายครับผมเนาะขั้นตอนแรกที่ออกมาจำนาจของของรัฐสภาบัญญัติในรูปแบบของอำนาจของและกฎหมายครับผมเนาะอำนาจแล้วก็จะมาในรูปแบบนี้ในข้างในคือกฎหมายครับผมเนาะอันดับแรกเลยเรามาดูอันที่สองครับผมเนาะ สองจุดสอง ครับเนาะการให้ความเห็นชอบครับผมเนาะรัฐสภาประกอบไปด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาครับผมเนาะย้ำว่าในรูปแบบของนี้คือรูปแบบของสมาชิกวุฒิสภาและก็สภาสมาชิกผู้แทนราษฎรครับผมเนาะซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนดังนั้นการใดเมื่อรัฐดำเนินการไป แล้วมีผลกระทบต่อไปต่อภาคประชาชนโดยรวมรัฐจะต้องให้ความเห็นชอบก่อนได้แก่ครับได้แก่หมายความว่ายังไงครับผมเนาะนี่ถ้าได้ในรูปแบบนี้คือรูปแบบของภาคประชาชนเป็นตัวแทนของภาคประชาชนแต่วุฒิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทีแรก ได้มาซึ่งในรูปแบบของการยึดอำนาจและก็คสชก็เป็นเรื่องของสสที่มีวุฒิสมาชิก สภา ที่เป็นกลไกเหนือกว่าสสครับในการเลือกตั้งมาก็เป็นเรื่องแต่ในปัจจุบันเขาก็เปลี่ยนแปลงในรูปแบบนี้แล้วให้กลับมาการเลือกตั้งของภาคประชาชนแต่รูปแบบของการเลือกตั้งก็ยังไม่มีแต่ว่ารูปแบบที่เข้าไปในรูปแบบของภาคประชาชนนั้นก็เริ่มมีแล้วครับผมเนาะดังนั้นที่ของจุดสองการเห็นชอบนี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลง ในทิศทางที่เริ่มจะเป็นกลไกตามตามหลักตามหลักการครับผมเนาะไม่ใช่อำนาจ นี่คือการหลักการนิตินิติรัฐครับผมเนาะนิติบัญญัติครับผมเนาะนี่ก็มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งให้ความเห็นชอบในการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตามมาตราสิบเจ็ดครับผมเนาะของรัฐธรรมนูญครับผมเนาะ สองให้ความเห็นชอบในการปิดสมัยประชุมตามมาตราหนึ่งสองหนึ่งครับผมเนาะของรัฐธรรมนูญสามให้ความเห็นชอบตามมาตราหนึ่งสี่เจ็ดของรัฐธรรมนูญห้า สี่ ให้ความเห็นชอบตามประกาศสงครามตามมาตราหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับผมเนาะของรัฐธรรมนูญครับผมเนาะห้าให้ความเห็นชอบและรับฟังคำชี้แจงหนังสือสัญญาตามมาตราหนึ่งเจ็ดแปดครับผมเนาะดังนั้นแล้วในรูปแบบนี้ในรูปแบบของการให้ความเห็นชอบก็เป็นกลไกอีกรูปแบบหนึ่งที่มาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และก็สวครับผมเนาะอันดับแรกคือรูปแบบของสสสก่อนครับผมเนาะสส และก็เข้าไปในเรื่องของความเห็นชอบของสว สองหน่วยงานนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งของการที่จะทัดทัดทัดเทียมไม่ไม่ใช่ทัดเทียมกัน ก็เป็นการถกเถียงหรือว่ารูปแบบของหา รูปแบบของการที่จะมาอภิปรายหรือว่าข้อเสนอแนะสิ่งต่างๆที่จะเป็น ความพัฒนาการพัฒนาของประชาชนและก็ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทั่วทั้งประเทศและบุคลากรครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปหนึ่งในระหว่างประเทศและนอกประเทศครับผมเนาะก็การที่สวที่จะอนุมัติในรูปแบบของสสก็เป็นรูปหนึ่ง ขั้นตอนก็สำคัญครับผมวาระใดก็สำคัญครับระยะเวลาที่มันนี้ก็สำคัญมากครับผมเนาะต่อมาเราจะมาดูในการการควบคุมรัฐบาลครับผมเนาะ การควบคุมรัฐบาลเนื่องจากรัฐบาลมีหน้าที่ในการบริหารการแผ่นดินครับผมนั่นและผลการบริหารราชการแผ่นดินกระทบต่อประชาชนโดยตรงอีกทั้งสมาชิกรัฐสภาเป็นตัวแทนของประชาชนจึงต้องมีหน้าที่ควบคุมรัฐบาลในการดำเนินการบริหารและก็บ้านเมืองด้วยความถูกต้อง ชอบธรรมเป็นไปตามนโยบายครับผมเนาะยุทธศาสตร์ชาติไทยและกฎหมายครับผมเนาะเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนการควบคุมรัฐบาลก็กระทำได้ ครับผมดังต่อไปนี้ครับผมเนาะ สองจุดสามหนึ่ง ครับจุดหนึ่งครับผมเนาะการตั้งกระทู้ถามในรูปแบบของการตั้งกระทู้ถามครับผมเนาะถ้ามีนโยบายมาแล้วเราก็ต้องตั้งกระทู้ถามให้ในสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภามีสิทธิตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีในเรื่องใดเกี่ยวกับงานในหน้าที่โดยจะถามเป็นหนังสือหรือด้วยวาจาก็ได้ครับผมนะตามข้อบังคับการประชุมแห่งสภานั้นๆซึ่งอย่างน้อยต้องกำหนดให้มีการตั้งกระทู้ถามด้วยวาจาโดยไม่ต้องแจ้งล่วงหน้าไว้รัฐธรรมนูญโอรัฐมนตรีย่อมมีสิทธิ์ที่จะตอบกระทู้เมื่อคณะรัฐมนตรีเห็นว่าเรื่องนั้นยังไม่ควรเปิดเผย เพราะเกี่ยวกับความปลอดภัยหรือประโยชน์สำคัญของแผ่นดิน นี่หมายความว่ายังไงก็หมายความว่าถ้าเราตั้งกระทู้ถามแล้วถ้าในรูปแบบของ วุฒิสภาหรือ ในรูปแบบของ รัฐมนตรีไม่พร้อมหรือว่ารัฐมนตรียังไม่มาหรือว่าเป็นในรูปแบบนี้มันไม่ใช่ว่าในรูปแบบของการเปิดเผยที่จะเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของชาติครับผมเนาะถ้าตั้งกระทู้ถามจริงๆจังๆมันต้องขึ้นตอนอยู่กับขั้นตอน ขั้นตอนในสภาครับผมเนาะในรูปแบบของประธานที่จะรับผิดชอบในรูปแบบของกระทรวงกลาโหมในปัจจุบันกระทรวงกลาโหมครับผมเนาะแต่ว่าจริงๆจังๆมันก็เป็นอีกรูปหนึ่งนี่ก็ผิดผิดหลักการครับผมเนาะ ถ้าในรูปของรัฐมนตรี ยื้ออยู่เรื่อยๆว่าเป็นความปลอดภัยของแห่งชาติ ไม่มาตอบกระทู้มันก็แย่พอสมควรครับผมเนาะ ดังนั้นแล้วในรูปแบบนี้ไม่ได้เลยครับผมเนาะการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของ สองจุดสาม หรือว่าจุด สองจุดสามจุดหนึ่ง นี่การตั้งกระทู้ถามเราต้องเปลี่ยนระบบใหม่ครับต้องเปลี่ยนขั้นตอนใหม่ครับผมเนาะ สองจุดสามจุดสอง ครับผมเนาะเปิดอธิบายครับเนาะการสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้าของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรมีสิทธิ์เข้าร่วมชื่อเสนอบัญญัติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไว้วางใจในรูปแบบของรัฐธรรมนูญรัฐสภารัฐมนตรีและ รายบุคคล หรือทั้งคณะครับผมเนาะ เมื่อได้มีการเสนอบัญญัติแล้วจะมีการยุบสภาหรือผู้แทนราษฎรมิได้เว้นแต่จะ มีการถอดถอนบัญญัติหรือการลงมตินั้นไม่ได้คะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อการอภิปรายทั่วไปสิ้นลงโดยมิใช่ด้วยมติให้ผ่านระเบียบวาระหรือเปิดวาระอภิปรายนั้นๆให้ผู้สภาผู้แทนราษฎรลงมติไว้วางใจหรือไม่ให้ไว้วางใจครับเนาะ การลงมติ ในกรณีเช่นนี้ว่ามิให้กระทำการใดๆในรูปแบบของเดียวกันกับวันที่อภิปรายสิ้นสุดลงครับผมเนาะแต่มตินี้ไว้ไว้วางใจไม่ไว้วางใจต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิก ทั้งหมดเท่าที่มีอยู่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรัฐมนตรีคนใดพ้นจากตำแหน่งเดิม แต่ยังคงเป็นรัฐมนตรีในตำแหน่งอื่นภายในหลังจากที่บรรสมาชิกผู้แทนราษฎรเข้าชื่อหรือพ้นจากตำแหน่งเดิม ไม่เกินเก้าสิบวันก่อนวันที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้าชื่อแต่ยังคงเป็นรัฐมนตรีในตำแหน่งอื่นให้รัฐมนตรีคนนั้นยังคงอยู่ภายในอภิปรายหรือว่าไม่ไว้วางใจลงมติไม่ไว้วางใจต่อไปครับเนาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบ ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดครับผมเนาะเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร จะเข้าชื่อ กันเพื่อเสนอญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีโดยไม่มีการลงประชามติก็ได้ ก็ได้ประมาณนี้ครับเนาะ ครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะในรูปแบบขั้นตอนนี้มันก็ไม่ work เท่าไหร่ครับเนาะไม่ work หมายความว่ายังไงคือรูปแบบนี้ที่มันเอ่อกลไกมันเป็นอะไรยังไงก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะแต่ว่ารูปแบบที่เอ่อเขาเรียกว่าเปิดอภิปรายแล้วไม่ไว้วางใจแล้วเราจะตั้งกรรมาธิการหรือว่ารูปแบบของเอ่อตั้ง อ่า ตั้งขึ้นมาในรูปแบบของกลุ่มเอ่อตั้งขึ้นมาที่ผู้เอ่อร่วมความเห็น และก็จะตั้ง กระทู้ถามอภิปรายทั่วไปครับเนาะ มันก็เป็นอีกรูปหนึ่งการขั้นตอนที่เอ่ออะไรหลายอย่างที่การเปลี่ยนแปลงแต่ว่ารูปแบบที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบของที่มันจะไม่ได้เตรียมตัวมันก็เป็นรูปแบบที่ดีหรือว่าคนที่ทำจริงๆยังอาจจะด้านทำได้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะ ก็เป็นอีกมันมีสองแบบอย่างครับผมเนาะ เราก็มาดูต่อไปครับเนาะ สองจุดสามจุดสาม ครับผมเนาะตั้งคณะกรรมการที่การเพื่อตรวจสอบครับเนาะตั้งคณะกรรมการ ตั้งคณะกรรมาธิการตรวจสอบครับผมเนาะ คณะกรรมการเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในแต่ละเรื่องที่ตนเป็นกรรมาธิการเช่นกรรมาธิการเศรษฐีโอเศรษฐกิจ ครับผมไม่ใช่เศรษฐาครับผมเนาะของสมาสภาผู้แทนราษฎรจะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องเศรษฐกิจเป็นอย่างดี จึงมีหน้าที่ในการศึกษาปัญหาด้านเศรษฐกิจเพื่อ แจ้งให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้รับทราบเพื่อจะเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาและรัฐบาลและประการหนึ่งและอีกประการหนึ่งเพื่อเป็นข้อมูลในการพิจารณากฎหมายที่เกี่ยวข้องครับผมเนาะเพราะรัฐสภามีหน้าที่การการบัญญัติกฎหมายไปแก้ไขปัญหาทางด้านสังคมเศรษฐกิจการเมืองดังนั้นแล้วกรรมาธิการคณะกรรมการต้องมีรัฐสภา จึงมีบทบาทอำนาจหน้าที่ในการศึกษาปัญหาและแนวทางการแก้ไขปัญหาในเรื่องของเสนอแก่รัฐสภาครับผมเนาะเพื่อเป็นข้อมูลเหตุผลในการเสนอแนะรัฐบาลและออกกฎหมายโดยมีเป้าหมายเพื่อรักษาสิทธิเสรีภาพและผลประโยชน์ของปวงชนชาวไทยครับผมเนาะประชาชนครับผม นี่ก็เป็นอีกรูปหนึ่งของการการตั้งกรรมาธิการเพื่อตรวจสอบ แต่ว่ารูปแบบของการตั้งกรรมาธิการ มันไม่ได้เกี่ยวในรูปแบบนี้ครับผมเนาะการตั้งกรรมาธิการนี่ ถ้าจริงๆจังๆถ้าในรูปแบบของพรรคการเมืองในสภานี่ มีรัฐบาลเดียวมันไม่ต้องตั้งก็ได้ครับผมเนาะ อันนี้ก็ปัดตกไปครับผมเนาะ แล้วก็ฝ่ายค้านพรรคเดียวครับผมเนาะ ไม่ได้เกี่ยวกันเลยครับผมเนาะแล้วมาดูต่อมาครับผมเนาะคณะรัฐมนตรีครับผมเนาะคณะรัฐมนตรีเป็นองค์กรที่มีอำนาจบริหารและการใช้อำนาจดังกล่าวต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและหลักนิติรัฐนิติธรรมครับผมเนาะเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวมครับผมเนาะหมายความว่ายังไงครับผมเนาะก็หมายความว่าคณะรัฐมนตรีนี้ก็ได้มาจากอำนาจและก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและหลักนิติรัฐครับผมเนาะเพื่อประโยชน์ในรูปแบบของผาสุกแต่ว่ารูปแบบของการขั้นตอนจะมาอะไรยังไงหรือว่ารูปแบบต่างๆนั่นก็เป็นรูปแบบหนึ่งของเนาะครับผมเนาะที่จะมาเป็นคณะรัฐมนตรีครับผมเนาะเอาเรามาดูต่อมาครับผมเนาะ สามจุดหนึ่งจุดแปด ครับผมเนาะ สามจุดหนึ่ง ครับผมเนาะ อ่าคณะรัฐมนตรีครับเนาะคณะรัฐมนตรีครับหมายถึงอะไรคณะรัฐมนตรีคือรูปแบบของอ่าองค์กรที่ใช้อำนาจบริหารครับแต่เป็นภาครัฐบาลครับเนาะซึ่งรัฐประกอบไปด้วยนายกรัฐมนตรีหนึ่งคนและคณะรัฐมนตรีอีกไม่เกินสามสิบห้าคนมีหน้าที่จะให้การบริหารราชการแผ่นดินให้ เป็นไปตามนโยบายยุทธศาสตร์ชาติไทยและก็กฎหมายครับเนาะ สามจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ครับผมเนาะที่มาของคณะรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมาจากไหนครับผมเนาะการจะเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีจะต้องมีคุณสมบัติตามมาตราหนึ่งหกศูนย์เนาะครับผมและหนึ่งหกหนึ่งครับผมเนาะและมีที่มาดังต่อไปนี้ครับผมเนาะหนึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรี อื่นอีกไม่เกินสามสิบห้าคนครับผมเนาะประกอบคณะมนตรี มีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินตามหลักความรับผิดชอบร่วมกันนายกรัฐมนตรีต้องแต่งตั้งจากบุคคลซึ่งสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบความตามมาตราหนึ่งห้าเก้าให้ประธานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ลงนามรับสนองพระราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งร่วมกันแล้วเกินแปดปีมิได้ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่แต่มีในรูปแบบระยะเวลาในระยะเวลาที่อยู่การปฏิบัติหน้าที่ หลังจากพ้นตำแหน่งหน้าที่หมายความว่ายังไงหมายความว่าในรูปแบบของพระมหากษัตริย์นี้ก็ต้องแต่งตั้งในรูปแบบของการเลือกตั้งเข้ามาแล้วในรูปแบบของรัฐมนตรีอ่าก็เขาเรียกว่า และก็รัฐมนตรีคนหนึ่งแล้วก็สามสิบห้าคนในรูปแบบของ รัฐมนตรีครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งคณะรัฐมนตรีครับผมเนาะสามสิบห้าคนและสามสิบหกกับนายกรัฐมนตรีครับผมเนาะการเปลี่ยนแปลงนี้มันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ครับผมเนาะก็มีหลายๆอย่างในรูปแบบสิ่งต่างๆการเปลี่ยนแปลงมันจะคืออะไรรูปแบบนี้คือรูปแบบของการที่จะเอ่ออันดับแรกนี้เราจะมาดูในรูปแบบของการแปดปี การแปดปีนี้มาจากการเลือกตั้งแปดปีก็ได้ครับผมเนาะแปดปีคือหมดหน้าที่ไปแล้วครับผมเนาะแต่ว่าเราอยู่ต่อไปได้ยังไงก็เป็นรูปหนึ่งครับผมเนาะนั่นคือเราได้แก้กฎหมายกฎนี้ครับเนาะแต่ว่ารูปแบบของการยึดอำนาจมาสี่ปีวาระหนึ่งแล้วอยู่ต่ออีกรูปแบบของ แปดปีในรูปแบบนี้ก็ได้ครับผม ไม่ได้เกี่ยวกันครับผมไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ผิดกฎหมาย ไม่ได้ผิดกฎหมายครับผม อันนี้ไม่ได้ผิดกฎหมาย ในอันนี้มันบัญญัติไว้ว่าอย่างนี้ครับผมเนาะถ้าเรายึดอำนาจมาคล้ายๆกับพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจมาครับผมเนาะสี่ปี อ่าอยู่ในวาระสี่ปีแล้วออกมายึดอำนาจแล้วก็มาตั้งคสมาตั้งในรูปแบบนี้ก็เป็นรูปแบบของคสชแล้วก็ เลือกตั้งครับผมเนาะเลือกตั้งก็มาอยู่ได้แปดปีครับผมไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายครับผม สองให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาให้เห็นชอบบุคลากรบุคคลที่สมควรที่ได้รับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีจากบุคคลที่มีคุณสมบัติและ มี ลักษณะต้องห้ามตามมาตราหนึ่งหกศูนย์และเป็นผู้ที่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อและพรรคการเมืองแจ้งไว้ตามมาตราแปดแปดแปดครับผมเนาะมาตราแปดแปดครับผมเนาะเฉพาะจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรการเสนอชื่อและตามวรรคนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเราจะมาดูตรงนี้ก่อนครับผมเนาะในรูปแบบนี้เขาเรียกว่าสมาชิกทั้งหมดในรูปแบบของมีสมาชิกเป็นนายกก็ได้ครับเนาะแต่ว่าจะมาสมัครตอนไหนก็ได้เข้าตอนไหนก็ได้ไม่ได้เกี่ยวกันครับผมเนาะเว้นแต่ว่า เข้าใหม่ก็เป็นนายกได้ครับผมเนาะไม่เป็นไม่เกี่ยวกันครับผมเท่าที่มีอยู่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนาะอารมณ์ประชามติแล้วผู้แทนราษฎรที่เห็นชอบการแต่งตั้งบุคลากรบุคคลในรูปแบบของนายกรัฐมนตรีต้องกระทำโดยการลงคะแนนโดยเปิดเผยและคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรครับผมเนาะ หมายความว่ายังไงครับผมเนาะก็หมายความว่าการกระทำโดยการลงคะแนนเปิดเผยนี่ก็เป็นอีกรูปหนึ่งและการเข้ามาในรูปของมีเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดครับผมเนาะมันก็เป็นกลไกที่ คำนวณเก้าอี้มันก็ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ครับผมอันนี้สมาอันนี้ก็กฎหมายลูกไม่สำคัญเท่าไหร่ครับผม ไม่ไม่ใช่กฎหมายลูกเด็กเด็กเด็กนะแต่มันเป็นกฎหมายแปลกแยก กฎหมายแปลกแยกที่มาจากเอ่อเขาเรียกว่าสร้างรัฐธรรมนูญขึ้นมา ให้เป็นมันแปลกแยกเองครับผมเนาะตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งทรัพย์พรรคการเมืองและรูปแบบของระบบโครงสร้างมันแตกแยกมามันดังนั้นไม่จำเป็นครับผมเนาะกลุ่มนี้ไม่จำเป็นไม่ต้องทำอะไรไม่เปลี่ยนแปลงไม่ไม่มีอะไรก็ได้ครับผมเนาะไม่จำเป็น ครับผม ถ้าระบบระบอบประชาธิปไตยเต็มรูปแบบ ครับผมอ่ะคลิปนี้ก็เอ่อยี่สิบเลยเถิดแล้วครับผมเนาะก็เกินครึ่งแล้วครับเนาะก็เอ่อไว้เท่านี้ครับผมเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ